พี่ชื่อนวลจันทร์
พี่นวลจันทร์นะครับทอผ้ามากี่ปีแล้ว
ทอแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กเลยงั้นเดี๋ยวพอติดตั้งอะไรเสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูกันทุกขั้นตอนแล้วให้พี่นวลจันทร์อธิบายนะครับเพราะว่า
เรามีคณะกระจุนกฐินเพิ่นอธิบายอีกต่างมายังมาท่านได้ถึงเป็นคุณยายของฉัน
ผมไม่เข้าใจ เพราะว่าเขาพูดถึง เก็บดอกฝ้ายก่อนนะพอเก็บดอกฝ้ายเนี่ย
พอเก็บดอกฝ้าย
เก็บดอกฝ้ายแล้วก็มีอิ่ว
อิ่วแยกออกจากเมล็ดแล้วก็มาดีด
ดีดก็คือดีดให้มันฟู
จ้ะ ดีดให้มันฟู
ให้มันฟูเหมือนกับน้ำตาลสายไหม
ใส่ จ้ะดีดให้มันฟู
โอเค
แล้วมาทำเป็นล้อ
เดี๋ยวนะฮะล้อคือตรงนี้คืออะไรครับ
ไฟให้มันเป็น
ให้มันเป็นเหมือนกับเป็นตัวหนอนน่ะเหรอ
จ้ะแล้วก็เอามาเขน เอามาเขนเขาเรียกเขน
เข็น คืออย่างนี้
ใน เขน
เข็นแล้วไอ้นี่อะไรฮะไอ้ที่กลมๆเนี่ย
นี่ อันนี้
อันนี้
คืออัน ปันหลอด
ปั่นหลอด
จ้ะ
ปั่นหลอดก็คือไอ้ตัวที่เป็นล้อนี่เหรอครับ
บ่เขียนเป็นเส้นแล้วนี่ใส่โก้งเปลือกออกจากใน ให้ เป็น เขาเรียกอะไรเป็นตรง เป็นกำเป็นตรง แล้วก็มาใส่นี่
สุดท้ายก็ได้มาเป็นเส้น
อย่า
จากเส้นแล้วก็มาทำเป็น ตัว
นี่เราก็ไปทอด
เปียอยู่ไหนเปีย
นี่เปีย
เดี๋ยวนะอันนี้เปีย
นี่เปีย นี่เปีย
พอเปียเสร็จก็ไปฆ่าฝ้าย เนี่ยฆ่าฝ้ายคืออะไร
เพิ่น ค่าไฟคือไปเขาเขย่ากับแป้งให้มันเป็นเส้นเหนียวเหนียว
ให้มันเหนียวไอ้นี่เราไม่เห็นด้วยเครื่องมือก็คือ ไปใส่กับแป้งอะไรครับแป้งมันหรือแป้งอะไร
แป้งข้าวเราก็ได้ต้ม
แป้งข้าวเราพอฆ่าฝ้ายเสร็จก็มากวัก
จ้ะ
กวักคืออะไร
นี่กวัก
อันนี้
กวัก
ภาษาอีสานว่าไงกวักเหรอ
จ้ะ
กวักนะ
กวัก
กวักแล้วก็มาเพียนหลอดเพียนหลอดคืออะไร
จ้ะ นี่ หลอดแล้วก็มาทอ
เพียนหลอด ค้นหูคืออะไร
คนหูก็คืออันนี้มันบ่มีผักเนาะก็บอกว่าถือเห็นกัน นี่มัน
คนแล้วมันคืออะไรครับ
คน
คน
นี่คนให้มันเป็นเคียยาวๆเคียยาวๆคนนี่ให้มันเป็นเคียยาวๆแล้วก็มาขึง
ให้มันคือยาวๆ แล้วก็ ที่ผมเรียงตามนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวที่กลางให้เบิ้งเจ้าจังค่อยไปเบิ้ง
ได้อันนี้เอาเบื้องต้นก่อนอยากจะรู้ฮนในออกเสียงไงครับ ฮนน่ะ
หมด
ภาษาอีสานหรือเปล่าฮนหู
คน
ฮนหูกแล้วก็สืบหูก
สืบหูก็คือมัดใส่ฟืมอ่ะ
ใส่อะไรนะฮะ
ใส่ฟืมทอ
ฟืมคืออะไร กลางหูกล่ะ
กลางหูก็คือเอาใส่เกียร์
เนี่ยมีรูปไหมฮะ
นี่ลูกกีค่ะนี่ลูก
อ๋อนี่กี่หมายถึงกี่กระตุกนะเครื่องทอเดี๋ยวเราเอาใส่รถมาด้วย
จ้ะ บ อไม่ใช่กี่ทอกี่พื้นบ้านเราคนทอ
คนทอใช่ไหม
กี่
กี่แล้วก็ กลางหูกต่ำหูก กลางหูกกลางหูกเมื่อกี้กลางหูกนี่นะฮะ
เออจ้ะกลางใส่กี
กลางใส่กี่
แล้วก็ทอก้านแส
แล้วต่ำอะต่ำหูกแล้วครับ
นี่
นี่ต่ำหูกต่ำหูกมีรูปไหม
อันนี้เพิ่นอันเฮ็ดอันนั่นจกบ่ได้ เอามาคนละใส่กันนั่นน่ะมันมาคนละปีกันอันนี้เพิ่น
แล้วของทางเหนือกับทางอีสานมันเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนกัน ต่างกันมีบางอย่างเหมือนกันแต่มันจะต่างกันตอนไหนตอนทอเหรอ
จ้ะ จ้ะต่างกันตอนทอ
หมายถึงว่าลายผ้ามันเนื้อผ้าไม่เหมือนกัน
ลายผ้า เราก็เอาไปโยกเป็นนี่เป็นเส้นเราก็มามัดเป็นข้อเป็นข้อ อย่าเอาลายไหนเราก็มัดข้อนั้นเราก็ไปย้อม
ก็คือพอตำหูกเสร็จก็จบแล้วก็มาตัดเย็บ
แล้วเรา จ้ะ จ้ะ
ตัดเย็บแล้วก็มาย้อมซักรีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จ้ะ อันนั้นผ้าสบงเพิ่นเฮ็ดขาวมาย้อม
แล้วตอนนี้ทางชัยภูมิเขา ทอดทุกวัดเลยเหรอครับไอ้กฐินเนี่ยเขาใช้จุลกฐินหมดเลยหรือไม่หรือบางวัดเดี๋ยวนี้ก็ซื้อ
เป็นบางวัด
ที่รักษาประเพณีไว้
โดย มามีแต่วัดเขตค่ะ
วัดอะไรนะฮะ
วัดเขต
เข
วัดเขต
ตคือ
วัดหลวงพ่อคำมุ
อ๋อ
เราจะทำทุกปี มีดอกฝ้ายนี่ เรา
สรุปแล้วว่าพอจะเข้าใจได้สองสามอันแม้นที่เหลือเดี๋ยวต้องดูของจริง
จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวก็กลาง
<laughs> แล้วขมิ้นล่ะขมิ้นเนี่ยเขาใช้ขมิ้นอะไรครับ
ขมิ้นใช้ได้ทุกอย่างค่ะ
มันมี ขมิ้นชัน
จ้ะขมิ้นชันขมิ้น
แล้ว
ไทยอีสานนะ ขมิ้นดักแด้ขมิ้นเหลืองน่ะ
อ่าฮะ
ที่หลอดน้อยๆเหลืองๆน่ะ
เออ เอาเก็บข้อมูลไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อวานผมไปเห็นขมิ้นที่ญาติโยมมาถวายเขาใช้ขมิ้นชัน
อันนั้นขมิ้น
เขาจะมาย้อมเนี่ยเขาเอามา50 กิโล
เออ
ขมิ้นชัน
อยู่ในรถเปิดยังไม่ทันได้เปิด
เออ
เดี๋ยวรอคณะเพิ่นมาถึง
ขมิ้น ขมิ้นชันหรือเขาเรียกขมิ้นด้วง ภาษาทางใต้เรียกขมิ้นด้วง
เออนั่นแหละเหมือนกันเหมือนกัน
แล้วก็อีกขมิ้นอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกขมิ้นมโนรา
จ้ะ
สีเหรอสีมันต่างกันเหรอ
สีเหลืองเวลาเรา
ขมิ้นแต่ละพันธุ์เนี่ยสีมันจะต่างกันไหม
บด สี ขมิ้นชันนี่มันจะไม่เหลือง
อ๋อ แล้ว
เหลืองอ่อนๆ
มันจะต้องลองก่อนใช่ไหมว่าความเข้มข้นอะไรมันจะต้องทดลองก่อนไหมหรือว่าข้นขนาดไหน ข้นขนาดไหน
ก็ลองก่อน
แล้วสีทำยังไงวิธีการย้อมมันต้องเสมอด้วยถ้าคนย้อมไม่เป็นจุ่มลงไปขึ้นมาด่างหมดอ่ะ
จ้ะ ถ้าทำไม่เป็น เราก็ใส่ไฟอย่าให้ มันร้อนอย่าให้มันหม้อเดือด ไม่ให้หม้อเดือด
เออ
ให้ร้อนเสมอ
เออฮะ
แล้วจุ่มลงไปให้มันลงไปพร้อมๆกันเลย
แล้วต้องพลิกไหมฮะ
พลิก
แล้ว
แล้วก็โยก
นานไหมแช่อยู่นานไหม
นาน ประมาณ จากนาที แล้วแต่ขนาดอะแล้วแต่ขนาดโล
แสดงว่าต้องคนย้อมมันต้องชำนาญเนาะ
จ้ะ
สีมันหนึ่งต้องเสมอสองไอ
จ้ะ
สีที่ออกมา จะอ่อนหรือว่า จะแก่ก็ต้องรู้เนาะ
รู้
แล้วก็นอกจากขมิ้นแล้วเขาผสมอะไรให้มันสีติดทนไหมฮะใส่เกลือใส่อะไรหรือเปล่า ไม่เลยเหรอ่ะ
มันจะออกมา เวลา
เดี๋ยวเราดูของจริงกันอีกทีดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยก็พอจะได้รู้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าโอ้โหขั้นตอนมันไม่ใช่ง่ายเนาะ
นี่น่ะ
ไอ้นี่ของปีที่แล้วผู้ว่า ปีนี้ท่านก็จะมา
จ้ะ
ท่านผู้ว่ามา ตอนย้อม
นี่เป็นดังไฟใส่บ่ให้หม้อเดือดบ่ให้หม้อเดือดให้หม้อเสมอ น้ำเสมอ
น้ำเสมอ
จ้ะแต่น้ำร้อนแต่น้ำไม่เดือด
อ๋อไม่เดือด
ให้ น้ำไม่เดือด ถ้ามันเดือดนี่มันเขาเอาผ้าจุ่มลงไป มันได้กินอันลงก่อนน่ะ
กินอะไรนะ
สีน่ะ
อือฮะ
แต่กินอันนี้ลงก่อนถ้าอันลงทีหลังมันจะด่าง
เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยมันต้องเห็นของจริงเนาะอธิบายเห็นของจริง
จ้ะเดี๋ยวคนที่ย่อมให้ดู
อืม แล้วนี่อะไรซักผ้าเนาผ้ากะผ้าเย็บผ้าอ๋อนี่เป็นกระบวนการแล้วพินทู่ผ้านี่คืออะไร
จ้ะ
เนี่ยอันสุดท้ายอะ
พินทูผ้านี่ว่าแม่นเพิ่นรีดอยู่
รีดใช่ไหมฮะอ๋อรีด
เวลาย้อมขึ้นมาแล้วซักตากเราเพิ่นก็เอาไปรีดไว้มันยับนะ
อืม โอ้เดี๋ยว ปีนี้ จะเป็น จากหนองบัวแดง
จ้ะ
ชัยภูมินะครับ
หนองบัวแดงสาธิตให้ดูเลยจ้ะ
สาธิตให้ดูเลยแล้วเดี๋ยว วันที่11ปีที่แล้วเนี่ยวันที่เก็บดอกฝ้ายเราจะใช้มโนรา เนี่ยมโนราเก็บปีที่แล้วนะครับ
แต่เขตบ้านเหมือนฉันไม่ได้ใช่มโนรา
แล้วที่บ้านใช้อะไรครับ
ใช่ธรรมดา
ชาวบ้านแล้วเขามีแต่งตัวสวยๆ ไอเขาเรียกอะไรนะ
แต่งตัวสวยๆแต่งตัวอย่างเงี้ยให้สุภาพสุภาพ
อืม แล้วจริงๆ24 ชั่วโมงทันไหมหรือว่าทำก่อน เตรียมการก่อนเนาะ เพราะว่า
เพิ่นจะ ต้องมือเพิ่นตั้งมือโหมอ่ะเพิ่นตั้งกฐินแม่นบ่ มือเขา โหมกันคนหลายๆแขกหลายๆโหมกัน
อือฮะ
แขกหลายๆรอบเพิ่นนี้ตั้งขบวน แห่รอบ เพิ่นจะไปเก็บดอกฝ้าย ขบวนเพิ่นได้ไปเก็บดอกฝ้ายดอกฝ้าย
ดอกฝ้ายนี้ปลูกทุกปีหรือว่าเป็นแปลงเก่า
ปลูกทุกปี
อ๋อเหรอ
จ้ะ
มันข้ามปีไม่ได้เหรอครับ
ดอกมันไม่สวย
เพราะว่าวันนั้นไปที่ลำพูนเนี่ยเขาเหมือนกับเขาเก็บพอเป็นพิธีอะแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นต้นใหม่แต่ว่าของวัดภูเขาทองเนี่ยพระอาจารย์ พอปีที่แล้วก็ เริ่มปลูกใหม่
ปลูกใหม่
ปลูกใหม่แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย มันจะมีสีไม่เหมือนกัน มันจะมีสีขาวแล้วอีกอันนึงเป็นสีออกน้ำตาล
มันหลายสีสีดอกฝ้ายหลายสี มันจะมีสีขาว
อ้าวแล้วแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ใช้พันธุ์เดียวใช่ไหมฮะมันผสมกันแล้วเดี๋ยวพอเราย้อม
จ้ะ จ้ะ
สุดท้ายย้อม
ย้อมสี
อืม โอ้ได้ความรู้นะเนี่ยแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจคง
เดี๋ยวที่สาธิตให้เบิ่งเดี๋ยวคณะเพิ่นมาฮอดนี่เพิ่น
ใช่ ปีนี้ถ้าจะมาวัดภูเขาทองนะครับเราก็จะเป็นสายใยบุญจุลกฐินถิ่นแดนใต้ครั้งที่2นะครับซึ่งก็ เราจะจัดงานวันเสาร์ที่11ตุลาคม
จ้ะ
ถึง12ตุลาคมซึ่งก็ จะเริ่มประมาณบ่ายโมงวันที่11เนี่ยก็จะมีพิธี
จ้ะ
บวงสรวงพระแม่ธรณีเทวดาฟ้าดิน แล้วก็ ประมาณสัก2 ทุ่มเราจะมีกวนข้าวทิพย์ แล้วก็จะมีมหรสพมีมโนราแล้วก็ปีนี้จะมีหมอลำด้วย
เพิ่นจะย้อมพร้อมเด้ย้อมผ้า
ย้
ย้อมผ้าด้วย
อมผ้าด้วย ส่วนพอเสร็จตอนเช้าวันที่12เนี่ยต้องตั้งขบวน
ไม่ตั้งค่ะ
เหรอฮะ
ไม่ตั้ง
ไม่ตั้งแห่
ตั้งขบวนแล้วไม่ตั้งแห่วันที่11
แห่11เลยเหรอ
เพิ่น
แห่12สิแห่วันอาทิตย์ ถวายกฐินวันอาทิตย์
เพิ่นก็ต้องแห่ตอนเช้ามาเพิ่นถวายกฐินไหมล่ะบ่แม่นหรือ
อ้าวไม่ได้แยกวันเหรอฮะที่นี่แยก2 วันนั่นจะตามกำหนดการเนี่ย11 12
เพิ่นเริ่มแต่วันที่11เลยค่ะ
เหรอ เดี๋ยวคงจะได้ดูต่างกับปีที่แล้วทั้งนั้น ปีที่แล้วแห่กันตอนเช้าอีกวันหนึ่ง
เพิ่นเอาออกจากนั่นก็แห่ขึ้นมาเพิ่นก็มาทอดเพิ่นมาทอดหนีแม่นบ่
ที่เอามาเราใช้รถ6 ล้อมาเนี่ย
จ้ะ
มากี่ตัวครับ
9ตัวกี่
9 ตัวอ๋อ
แล้วเพิ่นก็กางหุกให้ดู
เพราะว่าเมื่อต้นปีผมได้เจอพระอาจารย์ สูงสูงอะ พระอาจารย์อะไร
ตาขมัว
เดี๋ยวท่านก็มาด้วยนะ
จ้ะ
เดี๋ยว ก็คงจะได้เห็นว่าวัฒนธรรมแม้ว่าจะเป็นการทอผ้าเหมือนกันเนาะแต่ท้องถิ่นนะแต่ละอันมันก็จะมีความพิเศษ
จ้ะ
ลำพูนก็แบบนึงนะครับพอมาอีสานก็อีกแบบนึงนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่า ลายเนื้อผ้าอะไรอาจจะแตกต่างเพราะฉะนั้นประเพณีถิ่นนะก็สำคัญ แล้วถ้าเราค่อยๆเรียนรู้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าแต่ละ พื้นที่มันก็มีเสน่ห์นะครับของแต่ละพื้นที่
แต่ผ้าจุลกฐินเพิ่นจะมาทำ ที่นี่หมดเลยนะคะ เพิ่นจะมาตัดเย็บอยู่ที่นี่ย้อมเสร็จสับ
ครับ นะที่จะมา กี่คนครับเที่ยวนี้ ที่มากัน40 คนถึงไหม
เพิ่นมารถทัวร์กับรถตู้หนึ่งเจ้
ประมาณ50คน
อุ้ยมันแม่นบ่ล่ะ50คนบ่ไกลกว่านั้นพุ่นเด้อ
มากกว่า
จ้ะ
โอ้โหเกือบ100นะมา
รถทัวร์ใส่ได้จากคนฉันก็บ่รู้คือกัน
อืมอืม แล้วพี่ชื่ออะไร
<laughs> พี่ชื่อนวลจันทร์ค่ะ
พี่นวลจันทร์นะครับทอผ้ามากี่ปีแล้ว
ทอแต่เด็กเลยค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยว พอติดตั้งอะไรเสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูกันทุกขั้นตอนแล้วให้พี่นวลจันทร์อธิบายนะครับเพราะว่า
บ่เรามีคณะกระจุนกฐินเพิ่นอธิบายยังมาทันได้ถึง
อ่าฮะอ่าฮะ
คุณยายของฉันนะคะ
อ๋อฮะ
เดี๋ยวเราอธิบายให้ละเอียดยิบเลย